โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับผมนะนี่อยู่ผมฟรีโต๊ดนะครับผมก็ในวันนี้นะครับทุกคนผมก็มาโปรโมทเซิร์ฟนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเซิร์ฟ Minecraft CandyLand นะครับผมนะทุกคนก็เป็นเซิร์ฟอ่า Survival นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ นะครับผมนะ หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง ก็เข้าได้นะทุกคนนะเออเข้าเวอร์ชันไหนบ้างนะพี่
อ่า หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งจุดสองศูนย์
อ่าล่าสุดเลยได้ทุกเวอร์ชันเลยครับ
ครับผม แล้วก็โทรศัพท์กับนั่นก็ได้หมดครับผม พี อี ได้หมดเลยครับ
อ่าตามนั้นเลยนะทุกคนนะคือแบบเข้าได้เยอะมากเลยนะครับผมนะก็เมื่อเข้าไปนะครับผมก็เนี่ยครับทุกคนก็เขาก็จะแบบสำหรับการเข้าครั้งแรกนะครับพิมพ์ register เลยวันนี้ทุกคนนะก็สามารถเข้าครั้งต่อไปได้เลยแล้วก็จะมีแบบบอกไลน์แอดมินนะครับเผื่อแบบว่ามีปัญหานะครับผมแล้วก็จะมีป้ายเขียนกล่องสุ่มฟรีด้วยอันนี้คือแจกฟรีเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมแจกฟรีครับผม
แจกฟรีทุกวัน
โอ้นี่ถ้าผมทับแล้วมันไม่แจกฟรีนี่คือแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่ครับผม นี่ครับ ทางนี้เลยครับผม นี่เลยครับ มานี่เลยครับ
อ่า
ของฟรี ของฟรี
ไหนครับ
นี่ครับผม รับได้เลยครับ
อ่าคือของฟรีมารับตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้พี่ผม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 ไม่ได้ผมผมไม่ได้พี่
ครับ แล้วก็ไปมาคลิกมาคลิกที่กุญแจครับผม คลิกที่คลังครับผมคลิกที่คลังครับ
นี่นี่คลิกขวา
ไม่
เก็บเก็บที่คลังขวาคลัง
อ๋อ
ใช่
เก็บกุญแจ
กุญแจสามารถเก็บได้หลายชิ้นครับผม
อ๋อนี่ไงทุกคนแล้วก็เปิดกล่องไหนอะพี่
กล่องนี้เลยครับผม
ตรงนี้ครับ
อืมนี่ผมจะได้เกลือไหมเนี่ย
ลองดูครับผม
เกลือปะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้กล่องฟรีรายวันครับผม ชิล ๆ ครับ
อ่าได้เกลือนะครับ
ได้อะไร
เกลือ <laughs>
เกลือ <laughs> ร้อย
ครับผม
โอเคครับทุกคนนี่ก็จะเป็นโซนแบบว่ากล่องสุ่มรายวันนะครับผมส่วน
ของแจกฟรี
ใช่ครับโซนอื่นๆก็จะเป็นเดี๋ยวผมขอรีวิว spawn ก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีพวก ability skill ก็จะมีแบบอ่า
ได้เลย ครับ
skill ติดตัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมใช่ครับ
สกิลติดตัวครับ
อ่าทุกคนคือถ้าเราทำฟาร์มก็จะได้ skill ฟาร์มมันคล้ายๆแบบอ่า Stardew ไหมพี่
ประมาณนั้นเลยครับผม
อ๋อโอเคครับ
แต่เพิ่มแบบว่าเพิ่มเลือด เพิ่มมานาอะไรขึ้น อย่างเงี้ยครับผม
อืมแล้วก็จะเป็นอาชีพอาชีพที่มันต่างกันยังไงพี่
ก็จะเป็นพวกแบบว่าพวกตัดไม้ พวก อ่า พวกทำบ้าน อะไรพวกนี้ครับผม Crafter
เหมือนกับว่าถ้าเป็นพวก builder เป็นอะไรพวกนี้เป็นพวก miner อะ miner ก็สมมติว่าขุดอะไรพวกนี้ถ้าขุดก็จะได้เงินอะไรอย่างนี้
อื
แต่ว่าอันนี้ก็คืออ่านรายละเอียดได้ว่าแต่ละอาชีพได้อะไร
ม อืมแล้วก็มันมีเลเวลของอาชีพด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
ต่อไปก็จะเป็นเลือกเพศนะครับผมก็จะเลือกเป็นก็จะมีเพศชายเพศหญิงแล้วก็ แอล จี บี ที นะครับผมผมขอเลือกเป็นเพศชายแล้วกันว่าผมเป็นผู้ชายสุดหล่อเท่นะครับโอเคคลิกขวาเพื่อดู Discord Server อันนี้คือแบบเอาไว้พูดคุยใช่ไหมพี่แบบมาหาเพื่อนติดต่อปัญหาแล้วก็จะมีพวก
ใช่ครับผม
Server Market นะครับอันนี้ก็เป็นไอเทมที่อ่าอันนี้คือที่เซิร์ฟเวอร์ขายใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับผมเป็นผู้เล่นครับ
อ๋อ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเนี้ยตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ขายถ้าเป็นอ่าผู้เล่นขายกันเองก็จะมีอ่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆ
ใช่ อ๋อใช่ใช่ใช่
Marketplace ครับผม
ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบแบบว่า demand supply อ่ะพี่แบบเออพวกราคาอะไรอย่างงี้
ใช่ครับใช่
อืม
ปรับราคาปรับราคาทุกอาทิตย์นะผม
นี่เป็น chat color นะทุกคนก็แบบมันเลือกสีแชทได้น่าต้องต้องเติม <laughs> แล้วก็จะมีพวกเว็บ store item นะครับพวก rank ต่างๆนะทุกคนนี่คือถ้าจะเติมก็เติมในเว็บนะครับ
อ่าวี ไอ พี วี ไอ พี สามารถเมนูสามารถ slash วี ไอ พี ดูได้นะครับ
อ่าทุกคนนี่ วี ไอ พี เราสามารถอู้นี่ก็คือถ้าเราเป็น วี ไอ พี คือเราสามารถกดได้เลยเหรอพี่
ใช่ครับ slash วี ไอ พี แล้วก็กดตรงกดกดใช้คำสั่งได้เลยไม่ต้องพิมพ์
อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวมากอันนี้เป็นโซนกล่องอ๋อนี่เป็นโซนกล่องสุ่มนะครับ
ใช่ครับ
พี่มีแบบ <laughs> กุญแจให้ผมสุ่มบ้างไหมพี่
มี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 กุญแจให้เยอะเลยอยากได้เล่นกล่องไหนเอา
มา
อ๋ออยากเล่นกล่องที่แบบกล่องนี้ไหมพี่
ไปเลย กล่องนี้มีครับผมได้เลยครับเดี๋ยวอุ้มไอเอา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 กล่องซ้ายขวาให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอากล่องไอ้ทางซ้ายให้
อันนี้คือกล่องตกแต่งอ๋อนี่ตกแต่ง
ใช่ใช่แล้วอันอันอันนี้
ทุกคนเราเปิดได้ที่มันมีเทคขึ้น
อันนี้อันนี้ก่อนครับผมนี่ครับนี่ครับอันนี้ก่อนเลยอ่ากุญแจกล่องซ้ายก่อนเลยครับเดี๋ยวผมเอาอีกอีกดอกให้
ครับ อ๋อได้ครับพี่อ่ากดคลิกขวาอ๋ออันนี้เป็นแบบระดับ legendary ทุกคนอุ้ยทุกคนโอ้ยผมได้ด้วยว่ะเฮ้ยพี่ผมโชคดีมากเลยอะหรือว่ามันได้ง่ายได้แล้วพี่ได้ได้เป็นแบบดาบยูนิคอร์น
ได้แล้วเหรอเกลือรอบนี้
เอ้ยเอ้ยได้ดาบนี่โอกาสได้ยากอยู่นะดาบ
อ่า เออ
โอ้ยโชคดีมากเลยอะโอ้โห
แล้วก็มีตัวนี้ Easter Bunny เพิ่งให้กุญแจไปเมื่อกี้แล้วก็มีตัวนี้ชุด fairy ชุด fairy นี่น่าจะเป็นผลอ่าไม่ใช่น่าจะเป็นเป็นผลงานของคนไทยเองนะพี่สวรินนะ
อ๋อไอ้บันนี่ผมยังไม่ได้พี่ไอคี
อ่าอยู่ในคลิกขวาตัวนี้รับกุญแจครับ
อ๋อตัวนี้เหรอพี่อืมคนนี่ผมเอามาเลยผมลองเปิดดูผมอยากได้พวกธนูครับไม่ก็เคียวดูดิผมจะได้อะไรอ่าผมได้เป็นอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นหมวกเฮ้ยพี่ผมว่าผมผมไม่เกลือนะ
ไม่เกลือเหรอ
นี่เกลือ
ไม่คือกล่องกล่องพวกนี้พี่เซ็ตเกลือไว้น้อยอยู่นะ
อืมโอเคเรามาแบบ
สามารถคลิกซ้ายดูอัตราได้ครับผมนี่ครับไอ้
อ๋อคลิกซ้ายดูอัตราได้
ใช่ใช่
อืมโอเคมาเรามากล่องนี้ดีกว่าทุกคนกล่องที่แพงที่สุดนะครับนี่เป็นแบบระดับ mythic นะครับโอ้ยผมได้เป็นอะไรเนี่ยเป็น Chronicle Staff อันนี้มันใช้ยังไงอะพี่ Chronicle Staff
ไอ บี ซี เช็คครับเป็น
เดี๋ยวไอตัวไอไอตัวพวกไอเทมแปลกๆเนี่ยเดี๋ยวว่านึงนะ staff เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอะไรแต่จริงๆมันจะเป็นพวกสวง sword อะไรเนี่ยแหละมันต่างกันแค่ texture เฉยๆใช่ใช่เออมันต่างกันแค่
อืมอ๋อ
texture แต่ว่าพวกอ่าแล้วก็มันจะมีพวกความสามารถที่ต่างกันซึ่งความสามารถไอ้พวกอ่าเอนชง enchant หรือว่าอะไรพวกนี้มันจะต่างนิดหน่อย
อืมอ๋อก็คืออ๋อนี่จะเป็นหอกก็จะแรงกว่าดาบนะครับที่ผมได้เป็นคาถาซึ่งแดซึ่งแรงกว่าดาบนะครับแรงกว่าดาบอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ผมสุ่มได้เหมือนกันสุ่มผมสุ่มได้ได้ดาบว่ะ
โอ้โหผมขโมยแล้วกันโอเคเราไปโซนอื่นดีกว่าครับไอ้นี่พี่แนะนำโซนอะไรต่อดีครับผม
<laughs> ต่อไปไปโซน
ก็
shop ก่อนก่อนก่อนก็ได้ครับผมอ่าคาสิโนก็ได้ผมคาสิโนอยู่ใกล้กว่าครับไปเลยครับ
อ่าไปทางไหนอะพี่ทางนี้เหรอ
ทางนี้แล้วผมคาสิโนครับผมไปทางนี้เลยครับ
อ๋อนี่คนเขียนป้ายนะครับคาสิโนนะ
ใช่ครับผมใช่แล้วเนี่ยผมเป็นคนชอบเล่นคาสิโนครับผมก็เลยเอาคาสิโนใส่หมวกไว้อ่ะ
ระบบระบบในเซิร์ฟตอนเนี้ยอ่าหลายๆหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าวันที่คลิป on air ไปนี่ก็จะน่าจะเรียบร้อยหมด
ใช่ครับอ่าโอเคเล่นเล่นยังไงอะพี่ผมอยากเล่นจังเลยอืม
อ่าคาสิโนนี่ต้องตอนนี้มันเขารีบออกเลย
อ่าคาสิโนคาสิโน ยังยังไม่เรียบร้อยครับ ยัง
<laughs>
อ๋อ
ยัง ยังตอนนี้คาสิโน
อ๋อก็คือจะเสร็จตอนที่ผมอ่าวันที่คลิปปล่อยเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมนี่ทุกคน
เนี่ยครับมาแนะนำระบบระบบลิฟต์สักหน่อยแล้วกันลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
เฮ้ยทำไงอะพี่
กด spacebar ครับผม
อ่ายืน ยืน กด space bar อา
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้ก็จะมาโผล่ที่รางรถไฟที่เราเล่นกันเที่ยวเราวนไปรอบหนึ่งรอบ
อืมแล้วเราลงยังไงอะพี่
ลงลงกด shift ครับผม
อ๋อครับ
ป้ายขาวกด shift อ่ามันก็จะลงเลยลงอ่า
อ่าทุกคนถ้าเซิร์ฟเปิดก็มาเล่นคาสิโนกันได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนแล้ววะเนี่ย
กด shift อีกทีนะครับผมไปที่เดิมเมื่อกี้ครับผมแล้วก็กด shift ครับ
โอเคครับเอ่อโอเคทุกคนนี่ก็จะเป็นโซน Battle Pass นะครับไอ้นี้มันมีข้อดียังไงครับพี่อธิบายให้หน่อยครับ
ก็อันเนี้ย Battle Pass เนี่ย อันเนี้ย อันนี้ผมเขียนไว้แล้ว ก็คือว่ามันจะเป็น
อ่า
quest ประจำเดือนนะ มันจะ reset ทุกๆเดือน แล้วก็ Battle Pass จะมีธรรมดากับพรีเมียม ก็คล้ายๆ quest ธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ Battle Pass ต่างตรงที่ว่า ก็คือ อ่า มันจะมีเป็น week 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 ไปว่า อ่า ถ้ายังไม่ถึง week นี้ก็จะไม่ปลดล็อก Battle Pass ของสัปดาห์นี้อะไร ซึ่งถ้าผู้เล่นทำครบทุก ทุกสัปดาห์เนี่ย ก็จะได้ อ่า ไอเทมเป็นของรางวัลตอบแทนไปเลย ซึ่ง Battle Pass ธรรมดากับพรีเมียมของรางวัลก็จะไม่เหมือนกันนะครับพรีเมียมก็ซื้อได้เพียวๆเลย
อืม โอเคครับผม
ก็ อ่า สำหรับโซนต่อไป พาไปดู dungeon ก่อนดีกว่า ตามมานี้เลยครับ
dungeon
shop ก่อนว่าล่ะไม่เอาเอาในเอาใน spawn ทั้งหมดก่อนดีกว่า
มันมีตู้กรุงไทยด้วยจากคราวที่แล้ว
ได้ใช่ใช่ย้ายมาด้วยย้ายมาด้วย
เคแบง
โอเคครับผมนี่ก็มาที่ shop นะครับ shop นี่ก็คือมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีตรงนี้ครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ฮะ เอ้ย ตรงนี้เป็นดาบครับผม
โซน showcase ของแอดมินครับผม
อ๋อ ก็คือจะแบบว่าแบบโชว์พวก item นี้ใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วก็จะมีฝั่งนู้นจะเป็นเฟอร์นิเจอร์
อันนี้คือแบบตอบสนองความต้องการแอดมินล้วนๆเลยครับอันนี้
อ๋อนี่เป็นเฟอร์นิเจอร์
ใช่แล้ว
อืมโอเคโซน shop มีประมาณนี้ทุกคนนะผมผมชอบนะทุกคนนี่แบบนั่งได้ไหมเนี่ยนั่งไม่ได้เหรอพี่
นั่งได้นั่งได้
มีไว
อ๋อนั่งได้
นั่งได้เออผมไปนั่งด้วยจะเอออันนี้มันโซฟานั่งคนเดียวนี่นะ
<laughs> นี่ลงลงละ
ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นเป็นเป็นคูปองเอ้ยภูมิเอาคูปองให้เขาหน่อยดิ
อ๋อก็คือเจ้าคนที่ยืนอยู่จะเป็นคนขายนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วคูปองนี้ก็คือเฟอร์นิเจอร์หนึ่งมันตกที่อ๋อสิบบาทเหรอครับ
อ่าครับผม
อ่าแล้วแต่คุณครับ
อืม
เป็นชิ้นใหญ่ครับผมแล้วก็เราจะจัดส่งทางอีเกียไปเลยครับผมส่งถึงบ้านแน่นอน
<laughs> โอเคครับโอเคไปโซน dungeon กันต่อเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ใช่ครับ อ่า dungeon
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มี วี ไอ พี อีกนิดนึงครับผมเป็น วี ไอ พี ตรงนี้เป็นโปรโมชั่น วี ไอ พี ตอนนี้เติมแล้วคูณสองนะครับผมวันสมมุติว่าเติมตอนนี้เติมได้เจ็ดวันใช่ไหมผมตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสิบสี่วันครับผมตรงนี้ครับพี่
ครับ อ๋อนี่เป็น
เจ็ดคูณสองเลย
วี ไอ พี
ใช่แล้ว
โอเคครับ
นี่ครับผม warp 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 แอดมินอุตส่าห์ทำไว้ให้มันภูมิใจนำเสนอมากอันนี้ให้มันโชว์ซะหน่อย
โอ้โห
เห็นมันบอกมานั่งทำเองเลยนะ
นี่ทุกคน warp ก็จะเป็นคือมีอยู่สี่ที่อ่ะพี่มี shop mini game ฟาว build home อืมนี่คือ
ใช่ครับ
warp ใน spawn ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นโซน warp ไป dungeon ครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซนอ่า top donate
อุ้ยคนนี้ donate ศูนย์บาท
ก็ยังเป็น เอ่อนั่นน่ะสิเป็นหัวใจ
ศูนย์หัวใจศูนย์หัวใจ
ยังไม่ได้แก้ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้แก้ราคา <chuckles>
โอเค
Capital
dungeon dungeon เป็นยังไง go to dungeon เฮ้ยผมชอบรูปจังเลยสวย
บับเขาให้
อันนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก Minecraft นะ My เซิร์ฟของต่างประเทศเขาสวยมากเลย ก็เลยเอาก็เลยเอามาทำ
อืม ก็คือเข้า dungeon แล้วต้องทำไงต่อพี่
ครับผม
ก็อันนี้ก็คือมาเลือกครับ ก็จะมีอ่า dungeon ประเภท basic กับอ่าพรีเมียมเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้อ่าพีเอแบบพรีเมียมยังไม่เปิดเปิดนะครับ จะเปิดแต่แบบ basic
อ๋อผมผมลองเข้า
โอเค
basic ไปดู
อ่าก็จะมาอยู่ในล็อบบี้นี้ล็อบบี้ basic นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีแปดด่านให้อ่าให้เลือก
อ๋อดาดาในหัวสุดพี่ไอ้ม้าเนี่ยเหรอ
อ่า
เอาโหดสุดเลยเหรอพูดจริงเปล่า
<laughs>
พูดจริงเปล่าเอาด่านโหดสุดเลยเหรอ
ไม่ไปไปโดนตบไงพี่
พี่พา พี่พาไปดูดิพาไปดูด่านโหดสุด
ด่านด่านโหดสุดมันก็ต้องไฮด้าหรือเปล่า
อ่านั้นนั้นไป mushroom กันไหมพี่
ไม่ได้เลยเหรอ
mushroom
มันรูนี่มันจะ
เอามัดรูมก่อนเอาไป mushroom ก่อน
ต้องแป๊กเลยนะ
อ่า
โอเคโอเคมา
เออว่าว่าว่าไม่ได้พี่
พาไป โอเคครับผมมาเลยครับ
อ๋อ
นี่มัดรู
ที่นี่เป็นไงบ้างครับโอ้มีมนุษย์เห็ดเหรอครับ
ใช่แล้ว
อ่า
อ่ามนุษย์เห็ดเฮ้ยทำไมมันอึดจังเฮ้ย อึดนะเนี่ย
สุดนะ
ผมเอาดาบร้อยสิบตียังไม่ตายเลย
ตอนนี้แต่ตอนแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้บอสยังไม่ได้ drop อะไรนะเพราะพี่ยังเซตไม่เสร็จครับก็คืออ่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเซิร์ฟเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ on air ก็น่าจะเสร็จพอดีซึ่งซึ่งที่ dungeon เนี่ยที่แปด
อืม
แปดด่านที่มีเนี่ยแต่ละด่านบอสก็จะ drop item อ่าแต่ละอย่างซึ่งซึ่งพวก item ที่บอส drop เนี่ยสามารถเอาไปแลกของเทพได้ที่อ่า exchange ที่ spawn นะครับ
อ๋ออืมนั่นแหละครับทุกคนเราก็แบบว่ามันจะมีบอสเกิดนะครับแล้วก็แบบนั่นแหละเก็บ
เดียว
item จากบอสมาแบบเป็นแลกของเทพๆได้เลยนะครับผม
ตี ตีตัวเล็กไปมาตีตัวใหญ่บ้างดีกว่านี่ตีตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่หืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หืมหืมไม่ตัวใหญ่จะตีผมตายเนี่ย
<laughs>
มี Ripper พี่มีนพาไปดู Ripper
ไอ้พามาดูซันตาคลอสก่อนทีซันตาคลอสนี่ชอบมากเลยซันตาคลอสกล้ามนี่ตอนนี้ซันตาคลอส
อ่าครับ
อุ้ยตะตะคอสเอ้ยแล้วก็มีกล้าม
ซันตาคลอสแบบใจเกเร
ผมต้องโดนตบทีจะตายแน่เลยวะมันมี skill หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยน่าจะตีกี่ชาติถึงจะตายอันนี้คือมันต้องลุมใช่ไหมพี่
<chuckles> ใช่ใช่ครับผมแล้วมันก็เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆเพื่อมาเก็บ item โอเคต่อไปเราจะไปดู
<laughs> อืม ไอเท item นี้โอกาส drop มันเป็นยังไงอะพี่
เนี่ยกำลังเซตกันอยู่ครับแต่ว่าน่าจะมันทำให้มันสมดุลนะไม่ได้ค่าง่ายเกินไปแล้วก็ยากเกินไปอะไรอย่างนี้
อืมโอเคครับ
อ่า
ต่อไปเราไปดูไปดูตัวอะไรต่อนะผมอยากดูอะไรนะ
อ่าเอา Ripper ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยปิดท้ายด้วยอ่าตัวไหนไฮด้า
เออปิดท้ายด้วยของโหดใช่ไหม
อ่า
อ่าได้เลยอ่ะ Reaper ฝั่งนี้แหละ
Reaper
เอ๊ะเกิดตรงไหนนะ Reaper นี่ไง
Ripper นี่
เฮ้ยนี่เป็นยมทูตนะครับเข้าใจดีด้วยไม่ทำร้ายผมโอ้ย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 
<laughs>
ไม่น่าพูดว่าใจดีไม่น่าพูดว่าใจดี
อันนี้ด่านสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย มาใหม่มาใหม่มาใหม่
<laughs> โอ้ยตก map โอเคอ่าโอเคมาแล้วเอ้ยมันมีสองตัวเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไม่เดี๋ยวดิเอ้ยมันมี skill เหรอพี่
โอ้ยโอ้ยตายอีกแล้ว <chuckles> มาใหม่มาใหม่มาใหม่ตัวนี้
มันลากมันลาก
อ๋อ
น่าน่าจะโหดเกินไปเดี๋ยวจะ จี เอ็ม ให้ก่อน
สามสามจตุรเทพสาม
เอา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 ซุดไม่เป็นซุด
สามตัว
spider
อะไรนะซุดเหรอ
ซุด spider วูคองไหม
เอ้ยจะโหดเกินไปหรือเปล่า
อ่า
มาดูนี่เลยนี่ไฮดราเนี่ยไฮดรา
ให้ได้เลยนะ
อ๋อนี่คือบอสที่โหดสุดโอ้โหไฮด้า
ใช่บอสโหดสุด
ไฮด้ามังกรมังกรยักษ์กี่หัววะเนี่ยห้าหัวโอ้ยมีเสียงด้วยอุ้ย
อ๋อนี่โอ้แหลกเลยแหลกเลย
แลกแลกแลก
โอ้โห
โอ้ยทุกคนดูมันใช้ skill ดิโอ้โหอันนี้คือเออนะครับผมไฮด้านะครับ วี เอส กับอ่าอะไรเนี่ยตัว กิ้งก่าแมน
กินกาไหม
โอเคครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟ CandyLand นะครับก็มีประมาณนี้ครับทุกคนนะใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้ง ไอ พี ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมนะก็วันนี้ขอบคุณแอดมินสองคนมากนะครับที่มา
ครับผม
มาช่วยในการโปรโมทเซิร์ฟนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you again ครับบ๊ายบาย